สวัสดีค่ะทุกคน ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องเนียงฝนสะใภ้ตุรกีนะคะ วันนี้ฝนพามาเข้าครัวนะคะ จะพามาทำอาหารเย็นนะคะ รอสามีกลับมาจากทำงานเนาะ วันนี้ก็จะทำเอ่อทอดปลานะคะ ทอดปลาแองโชวีนะคะ แล้วก็ทำซุปถั่วเมรจิเมะนะคะ <laughs> ต้องออกเสียงด้วยนะ ต้องเน้นต้องออกเสียงด้วย มันถึงจะถูกต้องใช่ไหม อาจจะมีผิดเพี้ยนไปบ้างเนาะ ก็วันนี้เดี๋ยวจะไปเข้าครัวกันนะคะ ไปกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราจะเริ่มทำซุปกันเลยนะคะ ก่อนอื่นใส่เนยค่ะ อาหารตุรกีหลักๆคือเนยนะคะ เนยและเกลือ <laughs> ตอนนี้เราก็ เอ่อ เปิดไฟนะคะ ก็ให้เนยมันละลายก่อนเนาะ ตอนนี้เนยก็ละลายแล้วนะคะ แล้วก็ตามด้วยหอมใหญ่ เป็นหอมใหญ่สับนะคะ พอหอมใหญ่เริ่มใส่นะคะ เราก็ใส่ ซอสมะเขือเทศเข้มข้นค่ะ ผงปาปริก้า ใส่ผงยี่หร่าด้วยนะคะ เกลือค่ะ แล้วก็ผัด ขั้นตอนนี้หอมมากค่ะทุกคน หอมมากๆเลย พอเราผัดไปสักพักนะคะ เราก็ใส่ถั่ว นี่ค่ะ ถั่ว เมจิเมก จะมีลักษณะแบบนี้ เขาบอกว่ามีประโยชน์มากเลยนะ แต่ว่าฝนพยายามกินแล้ว ฝนกินไม่เป็นจริงๆ แล้วก็ผัดต่อไปค่ะ หนึ่งอุ้งมือเรานะคะ มันจะได้หนึ่งถ้วยพอดี อันนี้คือทำให้แฟนโดยเฉพาะเลย เพราะว่าฝนพยายามกินหลายครั้งแล้ว ไม่สามารถกินได้ ผัดไปสักพักนะคะ แล้วเราก็เติมน้ำนะคะ เป็นน้ำร้อนหรือน้ำอุ่นก็ได้ แค่นี้แหละค่ะ ก็ตั้งไว้ให้มันเดือด แล้วก็เราค่อยมาดูว่าถั่วมันนิ่มหรือยังนะคะ ว่าถั่วมันนิ่มหรือยังแค่นั้นค่ะ อันนี้ก็เป็นหน้าตาของปลาแองโชวีนะคะ หน้าตาน้องก็จะประมาณนี้ค่ะ อันนี้คือตัดหัวทำความสะอาดเอาขี้น้องออกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วก็ฝนก็จะคลุกเกลือเล็กน้อยนะคะ ให้มันมีรสชาตินะคะ เดี๋ยวเราจะมาคลุกแล้วก็เรียงลงในกระทะกันนะคะ คือปลาอันนี้ค่ะ คนตุรกีเขาจะทอดเป็นแพค่ะ เป็นแพกลมๆ เดี๋ยวมาดูกันค่ะ ตัวนี้จะเป็นแป้งสำหรับเอาไว้คลุกปลานะคะ มาคลุกปลากันค่ะ ปลาเนี้ยกินได้ทั้งก้างเลยนะคะ เรียงลงไป ว่ากระทะของเราจะใหญ่ไปหรือเปล่า ทุกคนสามีโทรมาบอกว่าวันนี้ไม่มีโอ ให้ทำกับข้าวไว้รอ พอเราถามว่า เออเธอ เธอเลิกงานกี่โมง คำตอบนะคะ เหมือนเดิมทุกครั้ง I no sure เพิ่นว่า ฝนอยากจะซื้อขอซื้อคำนี้ไปทิ้งมากเลยค่ะ คือทุกครั้งที่ถามว่าเธอเลิกงานกี่โมง I no sure ตลอด <laughs> คือแบบหงึดน้ำผัวหลายนะเรียงให้เป็นวงกลมอย่างนี้เลยนะคะ จัดระเบียบน้องให้น้องอยู่ด้วยกันแบบแน่นแฟ้งไปเลยนะคะ นี่นะคะทุกคน เรียงน้องให้ได้วงกลมอย่างนี้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำมันนิดนึงผู้ชมบอกว่ามันไม่นิสแล้วนะฝน <laughs> นี่ค่ะทุกคนปลาของเราเปิดไฟนะคะ เอ่อ ไฟกลางไปค่อนข้างอ่อนเลยนะคะ ไฟกลางไปค่อนข้างอ่อนเลย แล้วก็พยายามดูน้องเรื่อยๆนะคะ ทางด้านปลาเราน้องก็เริ่มแห้งแล้วนะคะ มาดูทางด้านซุปเรานะคะ กำลังเดือดปุดๆ ฝนเอามันฝรั่งใส่ไปอะค่ะ เพิ่มมันฝรั่งไปนิดนึง ตอนนี้ปลาของเราก็ด้านหนึ่งเขาจะเริ่มแห้งแล้วนะคะ น้องเขาจะเริ่มแห้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมากลับปลานะคะ กลับด้านกันนะคะ ใช้ฝานะคะ กลับด้วยความเร็วแสงทุกคน สวยงามมาก ดูดิ ชิ นี่นะคะ แล้วก็ ใส่น้องต่อไปค่ะ สวยงาม ก็รออีกฝั่งหนึ่งสุกก็คือเสร็จนะคะ ซุปของเราก็น่าจะได้แล้วนะ คิดว่า เดี๋ยวเราจะทำการบดถั่วกันนะคะ ไม่มี ถ้าใครมีเครื่องปั่นก็ใช้เครื่องปั่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาไปต้มต่อสัก พักหนึ่งนะคะ แล้วเราก็ค่อยก็เป็นอันเสร็จนะคะ เสร็จแล้ว อันนี้ก็จะเป็น หน้าตาน้องปลาของเรานะคะ คือคนตุรกีเขากินเขาก็จะบีบมะนาวใส่นะคะ ถ้าใครไม่ชอบเปรี้ยวก็คือไม่ต้องใส่มะนาว และนี่ก็เป็นซุปของเราถั่ว เมจิเม็กนะคะ หนึ่งถ้วยใหญ่ๆให้สามีเลยนะคะ กินให้อิ่มไปเลย เสร็จแล้วนะคะ ก็พร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้กับข้าวของเราก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ก็พร้อมเสิร์ฟเลยนะคะ ยังไงฝนก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ฝนด้วยนะคะ ขอตัวไปกินข้าวก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปวิดีโอต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย